สาธุ สาธุ สาธุ
พี่น้องคะ เรือทั้งสองกันเลยล่องท่าเลยนะคะ ระวังเงาฟ้าปีน
ออกมาแล้วออกมาแล้วน้ำกระเด็นเป็นไฟคู่หอยปูปลาลมนี้ให้ไกลมาแล้วมาแล้วเรือจากอุบลราชธานีเรือจากอุบลราชธานีเด้าฟ้าปีนแสงไปนี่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 จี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 
กับหยองสินนะคะพี่น้องคะ หยองสินจะไปครับ
เรือจากขอนแก่นบ้านหนองสินหนองสินหนองสินจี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 นี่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 น้ำกระเด็นเป็นไฟมาแล้วเล็กนี่ไกลอียังอยู่ในน้ำไปไป
หยองสินจะไป หยองสินกัน ใหญ่ปิวใหญ่ปิว พี่น้อง
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ้านหนองสินนี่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 ออก ไป ออกมาแล้วออกไป30 ไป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 แล้วพี่น้องไปแล้วหยองศิลป์หยองศิลป์จากขอนแก่นจากขอนแก่นอุบลราชธานีพี่น้องฟ้าพี่ไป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 เดี๋ยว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 
ไปไปไป เราไปจะดูเขา เย้ หยองสีได้เอาเต็มไส้ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยเอายาวต่อประเทศนี้เซิง เฮ้าสุดยอดบุญแข่งเรือบ้านเฮ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องบ้านห้ามไปจังไงนะคะพี่น้องป้องไปมวยมากับประเพณีมีหลายเรือไฟก็ง่ายโอ้หลายเรือแข่งเรือแม่
พ่อหรอปะ
พ่อแล้ว
ม่วนบ่ครับพี่น้อง